こんにちは、みきちんです。สวัสดีค่ะ มิกจินค่ะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับ Personal Color ฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบเนี่ย Personal Color คือศาสตร์ที่ว่าในเรื่องของสีที่เหมาะกับแต่ละคนนะคะ ซึ่งศาสตร์นี้เนี่ยกำลังฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแบบหลายคลิปแล้ว แล้วก็ทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีเพื่อนๆคนไทยเนี่ยให้ความสนใจไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆคนไทยหลายคนที่แบบสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาว่าไม่รู้ว่าสีไหนเนี่ยเหมาะกับตัวเอง หรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองควรใส่เสื้อผ้าสีแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ชมคลิปนี้กันจนจบมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับ Personal Color นี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ว่าในเรื่องของสีที่เหมาะกับแต่ละคนนะคะ คือแต่ละคนอาจจะมีสีที่เหมาะกับตัวเองไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งศาสตร์นี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในประเทศอเมริกานะคะ โดยศาสตร์นี้ถูกนำไปใช้โดยคนกลุ่มแรกเลยก็คือนักการเมืองค่ะ คือนักการเมืองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแบบหาเสียงเลือกตั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องการให้คนเนี่ยแบบมานิยมตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รู้ว่าสีไหนเหมาะกับตัวเองแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสีนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นจุดเด่นของคนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นศาสตร์นี้เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้โดยคนกลุ่มนักการเมืองก่อนเป็นช่วงแรกๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ ศาสตร์นี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นในช่วงแรกเองก็ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายอย่างในตอนนี้นะคะ คือจะเป็นศาสตร์สำหรับเฉพาะคนที่แบบเรียนทางด้านแฟชั่น หรือว่าด้าน beauty เป็นหลักมากกว่าค่ะ คือคนที่เรียนด้านนี้หรือว่าทำงานทางด้านนี้ก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนนะคะ ในช่วงแรกๆเลยก็เลยไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นักแต่ว่าโชคดีที่ว่าเราเนี่ยเคยทำงานด้านทั้งแฟชั่นแล้วก็ด้าน beauty ของญี่ปุ่นมาก่อนหลายปี เราก็เลยคลุกคลีกับเรื่องนี้มาแบบนานมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่แบบไม่ค่อยแบบมีการบูมเท่าไหร่ในญี่ปุ่นแบบไม่ค่อยมีคนญี่ปุ่นรู้จักเท่าไหร่ตอนนั้นเราก็รู้จักเรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะว่าต้องเรียนเพราะว่าต้องทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงแรกๆที่เรื่องนี้เนี่ยยังไม่บูมเท่าไหร่นักเนี่ยเราก็หาข้อมูลในการศึกษายากมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็แบบเป็นที่นิยมมากขึ้นในญี่ปุ่น แล้วก็คนทั่วไปเองเนี่ยก็หันมาศึกษาแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีข้อมูลเนี่ยออกมามากมายเลยค่ะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็มีมากมายใช่ไหมคะ แล้วก็สร้างความสับสนให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาสนใจใหม่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แบบถึงใครที่จะเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยก็สามารถเข้าใจเรื่องนี้กันได้แบบง่ายๆค่ะ ก็ตอนนี้เราก็สอบผ่านทางด้าน Color Analysis ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสามารถเช็ค Personal Color ของแต่ละคนได้ค่ะ แล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้ที่มากขึ้นแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งเราจำได้เลยว่าตอนนั้นยังไม่มีคนไทยคนไหนแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มบูมเองค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเรื่องนี้น้อยมากๆ แล้วเราเองเนี่ยก็หาข้อมูลในแบบเว็บภาษาไทย แล้วก็ไม่เจอใครทำเรื่องนี้มาก่อน เราก็เลยตัดสินใจทำคลิปให้เพื่อนชมกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆใช่ไหมคะ ก็แบบมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยงงๆ แต่ก็มีหลายคนได้ให้ความสนใจกัน ก็ถ้าใครได้ติดตามช่องเรามานานเนี่ยก็น่าจะทราบเรื่องนี้กันอยู่แล้ว หรือว่าเคยชมคลิปเหล่านั้นกันแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ แล้วก็แบบว่าอาจจะทราบข้อมูลเรื่องนี้นะจากแหล่งอื่นๆเนี่ยก็วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะคะ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการเช็ค personal color แบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเช็คกันที่บ้านด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับศาสตร์ personal color ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้จะเป็นศาสตร์ของทางญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเราก็จะอ้างอิงจากของญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆเนี่ยควรทราบเลยก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งโทนสีผิวของคนเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ yellow base แล้วก็ blue base ค่ะ ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ yellow base เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่มีโทนสีผิวเนี่ยอมไปทางเหลืองนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับโทนสีทาง warm tone นั่นเองค่ะ ส่วนคนที่เป็นกลุ่ม blue base เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีโทนสีเนี่ยอมชมพูค่ะ แล้วก็จะเหมาะกับโทนสีทาง cool tone นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือกลุ่ม neutral นั่นเองค่ะ คือกลุ่มที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองกลุ่มนี้นะคะ คือเป็นผิวที่เป็นโทนกลางคือทั้งแบบไม่อมเหลืองเกินไป แล้วก็ไม่อมชมพูจนเกินไป ก็จะเป็นกลุ่ม neutral นะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีกลุ่มนี้แบบแบ่งออกมาชัดเจนนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ อย่างที่บอกไปค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สอง กลุ่มใหญ่นี้กันนะคะ ก็สำหรับวิธีดูว่าเราเนี่ยเป็น yellow base หรือว่า blue base เนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการดูจากเส้นเลือดนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าเส้นเลือดเนี่ยออกไปทางสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นทาง yellow base นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าเส้นเลือดเนี่ยออกไปทางสีม่วงหรือสีฟ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นทาง blue base นะคะซึ่งเส้นเลือดที่เราควรดูเนี่ยก็จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ในตรงบริเวณข้อมือนะคะ จะเป็นบริเวณที่เห็นชัดที่สุดค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยแค่เส้นเลือดอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถบอกได้ชัดเจนนะคะ ก็จะมีวิธีดูอย่างอื่นด้วยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสีผมนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบสีผมตั้งแต่เกิดเนี่ยออกไปทางสีโทนดำสนิทอะไรเงี้ยก็จะเป็นทาง blue base นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบสีผมตั้งแต่เกิดเนี่ยอาจจะเป็นสีดำก็จริงแต่ว่าอาจจะแบบตรงบริเวณโคนพอสะท้อนกับแสงแล้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะเป็นทาง yellow base นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นทาง yellow base นะคะว่าผมเราเนี่ยจริงๆดูแบบเผินๆอาจจะดูเป็นผมดำใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อสะท้อนกับแสงแล้วเนี่ยผมเราเนี่ยมันจะมีความออกเหลือบน้ำตาลนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น yellow base นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากสีผมแล้วเนี่ยเราก็ดูกันที่สีตาด้วยค่ะถ้าใครที่แบบสีตาเนี่ยออกไปทางโทนดำอะไรเงี้ยก็จะเป็น blue base นะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าสีตาออกไปทางสีน้ำตาลอะไรเงี้ยก็จะเป็นทาง yellow base ค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่สามารถเช็คได้เช่นกันนะคะนั่นก็คือสีของ accessory ที่เหมาะกับตัวเองค่ะถ้าใครที่แบบว่าใช้ accessory ที่เป็นสีเงินแล้วเข้าเนี่ยก็จะเป็นไปทาง blue base นะคะแต่ถ้าใครที่แบบใช้ accessory สีโทนสีทองเข้าเนี่ยก็จะเป็นทาง yellow base นะคะ แล้วก็นอกจากสี accessory ที่เหมาะกับตัวเองแล้วเนี่ยก็สามารถดูได้จากสีผิวตอนหลังจากโดนแดดด้วยด้วยนะคะคือเวลาที่เราโดนแดดเยอะๆอะไรเงี้ยวิธีการคล้ำของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะถ้าใครที่เป็น blue base ส่วนใหญ่เวลาที่โดนแดดเยอะๆเนี่ยผิวมันจะแบบแดงๆอะค่ะใช่ก็จะเป็นโอกาสเป็น blue base มากกว่านะคะแต่ถ้าใครที่แบบโดนแดดเยอะๆแล้วแบบผิวแบบคล้ำขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นทาง yellow base นะคะ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คคร่าวๆนะคะว่าโทนสีผิวของตัวเองอยู่กลุ่มไหนค่ะถ้าฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนกับกลุ่ม yellow base มากกว่าก็จะเป็น yellow base นะคะหรือว่าถ้าฟังแล้วตัวเองเนี่ยค่อนไปทาง blue base มากกว่าก็จะเป็น blue base นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็น yellow base หรือว่า blue base เนี่ยมันช่วยได้มากเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการเลือกสีเมคอัพนะคะอย่างเช่นสีรองพื้นเป็นต้นค่ะถ้าใครเป็น yellow base เนี่ยก็จะเหมาะกับการเลือกสีรองพื้นที่ออกไปทางอมเหลืองนะคะแต่ว่าถ้าใครที่เป็น blue base เนี่ยก็จะเหมาะกับสีรองพื้นที่ออกไปทางอมชมพูนั่นเองค่ะรวมไปถึงสีเมคอัพเองเนี่ยถ้าเป็น yellow base เนี่ยสีที่เหมาะมากที่สุดเลยก็คือสีส้มนะคะหรือว่าโทนสีที่ออกไปทาง warm tone แต่ว่าถ้าเป็น blue base ก็จะเหมาะกับโทนสีพวกชมพูแล้วก็ออกไปทางสีโทน cool tone นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ศาสตร์ของเรื่อง personal color เนี่ยเขาก็ไม่ได้จบอยู่แค่สองกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะยังมีการแบ่งแยกย่อยออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันค่ะนั่นก็คือ Spring Summer Autumn แล้วก็ Winter ค่ะ ซึ่งกลุ่มคนที่เป็น Yellow Base เนี่ยสามารถเป็นได้สองกลุ่มด้วยกันนะคะคือ Spring แล้วก็ Autumn ค่ะส่วนคนที่เป็น Blue Base เนี่ยสามารถเป็นอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็คือ Summer แล้วก็ Winter นะคะ ซึ่งต่อจากนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการดูว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนกันนะคะเพราะว่ายิ่งเรารู้ลึกเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งเลือกสีที่เหมาะกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ค่ะก่อนอื่นเนี่ยก็มาพูดถึงกลุ่มแรกกันก่อนนะคะก็สำหรับกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่ม spring ค่ะ spring เนี่ยก็หมายถึงฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโทนสีที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือสีที่เป็นแนวทุ่งดอกไม้นั่นเองค่ะคือจะเป็นโทนสีที่สดใสน่ารักแล้วก็บุคลิกของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะภายนอกที่ดูน่ารักสดใส fresh สดชื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นอื่นๆของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเวลาที่คล้ำแดดนะคะก็จะผิวกลับมาเหมือนเดิมเร็วนะคะคือคล้ำแค่แป๊บเดียวเนี่ยผิวก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มนึงที่อยู่ในกลุ่ม yellow base เหมือนกันเนี่ยก็คือ autumn นะคะซึ่ง autumn เนี่ยก็หมายถึงกับฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทนสีที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นโทนสีตุ่นๆนั่นเองค่ะคือจะเป็นโทนสีแบบแนวฤดูใบไม้ร่วงนะคะแล้วก็สีผมกับสีตาเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเช่นกันนะคะแต่ว่าจะเป็นสีโทนน้ำตาลที่ออกไปทางเข้มนะคะแล้วก็สีผิวในเวลาที่คล้ำแดดก็จะคล้ำนานกว่าคนที่เป็น spring ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็น yellow base ก็ตามเนี่ยก็ยังสามารถแยกย่อยออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะนั่นก็คือ spring แล้วก็ autumn อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะก็ถ้าใครที่แบบว่ามีบุคลิกน่ารักสดใสเหมาะกับโทนสีที่แบบดูสว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนกรุ๊ป spring นะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าผิวอมเหลืองเหมือนกันแต่ว่าจะเหมาะกับโทนสีไปทาง earth tone สีทางธรรมชาติสีตุ่นๆก็จะเป็นไปทาง autumn นะคะ แล้วก็นอกจากกลุ่ม spring แล้วก็ autumn ในกลุ่ม yellow base แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอีกสองกลุ่มในกลุ่ม blue base ด้วยนะคะนั่นก็คือ summer แล้วก็ winter ค่ะสำหรับ summer เนี่ยเป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะซึ่งฤดูร้อนในที่นี้เนี่ยเขารวมถึงฤดูฝนด้วยนะคะซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงก่อนที่จะเข้าฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะมีฝนตกใช่ไหมคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยดอกไม้ที่บานแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เลยก็คือดอกไฮเดรนเยียค่ะซึ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยหรือว่าอาจิไซในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นสีออกแนวฟ้าแล้วก็อมม่วงนะคะเพราะฉะนั้นโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มนี้เลยก็คือสีโทนนี้ค่ะจะเป็นโทนสีที่ออกแนวพาสเทลสีอมฟ้าอมม่วงเนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นของคนกลุ่ม summer นะคะซึ่งลักษณะของคนกลุ่ม summer เนี่ยก็คือจะเป็นแนว soft นะคะคือจะดูนุ่มนวลแล้วก็ดูเป็น feminine คือดูเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ elegance ก็คือจะดูแบบสง่างามค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่แบบดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่สุดก็จะเป็นกลุ่ม summer นะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเลยก็คือ winter นะคะซึ่งก็หมายถึงฤดูหนาวใช่ไหมคะสำหรับคนกลุ่มนี้จะมีโทนสีที่เหมาะกับตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยค่ะคือโทนสีที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้นะจะเป็นโทนสีที่ออกแนว vivid นิดนึงมีความ sharp มีความคมเข้มชัดเจนซึ่งก็จะได้แก่พวกแม่สีต่างๆอะค่ะแบบโทนสีแดงก็จะเป็นแดงเลยที่ไม่มีอะไรมาปนแล้วก็น้ำเงินก็คือน้ำเงินเลยไม่มีอะไรมาปนจะเป็นโทนสีที่เป็นแนวแม่สีอะค่ะแล้วก็จะเป็นกลุ่มเดียวนะคะที่เหมาะกับโทนสีดำค่ะ แล้วก็คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะมีสีผมที่ออกไปทางดำสนิทเลยนะคะแล้วก็ดวงตาเองก็จะออกไปทางสีดำเช่นกันค่ะเป็นลักษณะเด่นของคนกลุ่มนี้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคนกลุ่มนี้จะมีบุคลิกลักษณะที่ดู cool ๆเท่ๆแบบสาวมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนกลุ่มนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปทางกลุ่ม blue base แล้วเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มอย่างที่บอกนะคะนั่นก็คือ summer แล้วก็ winter นะคะถ้าเป็นทางแบบแนว soft ดู feminine ดูเป็นผู้หญิงเหมาะกับโทนสีพาสเทลสีทาง cool tone ที่มันดู soft ๆอะไรเงี้ยก็จะเป็น summer นะคะส่วนถ้าใครที่แบบออกแนวบุคลิก cool cool เท่ๆเหมาะกับสีที่แบบดูคมชัดชัดเจนมีความ sharp อะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับกลุ่มเอ่อ winter นะคะ ค่ะทั้งหมดที่เราว่ามาเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นสีกรุ๊ปใหญ่ๆในศาสตร์ Personal Color นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถตรวจเช็คด้วยตัวเองได้นะคะ คือก่อนอื่นเนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็น yellow base หรือว่า blue base ค่ะ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น yellow base หรือว่า blue base แล้วเนี่ยก็มาแยกย่อยอีกทีนึงว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกรุ๊ปไหนนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็น yellow base แล้วตัวเองเนี่ยเหมาะกับสีโทนสว่างมากกว่าสีโทนตุ่นๆ หรือว่า earth tone เนี่ยก็ให้จัดเป็น spring นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็น yellow base แต่ว่าเหมาะกับโทน earth tone มากกว่าก็จะเป็น autumn นั่นเองค่ะ หรือถ้าใครที่เป็น blue base แล้วแบบเหมาะกับสีโทน soft soft พาสเทลอะไรเงี้ยบุคลิกดูเป็นผู้หญิงก็จะเป็น summer แล้วก็ถ้าใครที่แบบเหมาะกับสีโทน cool cool แบบเข้มชัดเจนอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่ม winter นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่า professional เนี่ยเขาก็จะมีวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเช็คด้วย drape ผ้านั่นเองค่ะ ซึ่ง drape ผ้าเนี่ยก็คือผ้าโทนสีต่างๆนะคะ วิธีเช็คเลยก็คือนำผ้าสีต่างๆเนี่ยมาทาบบนคนนั้นดูนะคะ ว่าแบบสีไหนที่เหมาะกับคนคนนั้นค่ะ ซึ่งการที่จะเช็ควิธีนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะทางด้านนี้จริง ๆนะคะ คือถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถเช็คด้วยวิธีนี้ได้เท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่ามันต้องอาศัยความรู้แล้วก็ประสบการณ์นิดนึงค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็สอบผ่านด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เคยทำการเช็คให้กับเออทาง makeup artist ที่เรารู้จักอะไรเงี้ยก็ลองฝึกมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่สามารถไปเช็คให้กับเพื่อนๆที่ชมคลิปตอนนี้เราอยู่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะมาสอนวิธีการเช็คแบบด้วยตัวเองแบบง่ายๆให้เพื่อนชมกันแบบเบื้องต้นกันนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็ได้ถ่ายคลิปการเช็คด้วย drape ผ้าเนี่ยมาให้เพื่อนชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็วาร์ปกันมาที่หน้าสดนะคะ เพราะว่าตอนที่เราใช้ drape ผ้าเช็คเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นตอนหน้าสดแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้แสงธรรมชาติในการเช็คด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้แสงธรรมชาติกำลังดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ว่าเราเนี่ยอยู่กลุ่มไหนค่ะ จริงๆแล้วเราผ่านการฝึกเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ทราบดีว่าตัวเองเนี่ยอยู่กลุ่มไหนค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าวิธีเช็คแบบง่ายๆเลยเนี่ยทำยังไงบ้างค่ะ ก็สำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการเช็คก็คือ drape ผ้านะคะ drape ผ้าเนี่ยก็คือผ้าสีสีแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละโทนสีเนี่ยก็จะเข้ากับแต่ละโทนกรุ๊ปนะคะ ซึ่งคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Color Analyst เนี่ยก็จะมี drape ผ้าอย่างนี้กันทุกคนนะคะ แล้วก็เราเองเนี่ยก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้ว สามารถทำอาชีพด้านนี้ได้ด้วยก็เลยมี drape ผ้าเช่นกันนะคะ ก็วิธีที่ง่ายที่สุดในการเช็คเลยเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันมีโทนสีเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าให้เพื่อนเนี่ยหาทุกโทนสีเนี่ยอาจจะยากจนเกินไป ก็เลยอาจจะให้เพื่อนเนี่ยหามาสักโทนสีหนึ่งนะคะ ซึ่งสีที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ก็ถ้าเพื่อนอยากเช็คเบื้องต้นว่าตัวเองเนี่ยอยู่กรุ๊ปไหนก็ให้เพื่อนเตรียมผ้าสีชมพูสีโทนสีด้วยกันนะคะสำหรับสีชมพูโทนแรกเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูโทน salmon pink แบบนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูโทนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโทน rose pink แบบนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูโทนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสีโทน Fuchsia Pink แบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูแบบอมแดงนิดนึงค่ะ แล้วก็สีโทนสุดท้ายที่อยากจะให้เพื่อนเตรียมเลยก็คือสีโทนพีชแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คด้วยสีชมพูสีโทนสีนี้กันนะคะ ซึ่งตอนเช็คเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อสีขาวนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยมันเห็นอย่างชัดเจนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับวิธีเช็คด้วยเดฟผ้าเนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะคะ คือนำผ้าเนี่ยมาทาบบนตัวเราค่ะ หลังจากทาบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูกันค่ะว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันเข้ากับหน้าเราไหมค่ะ ซึ่งวิธีดูนะคะก็คือถ้าสีนั้นเนี่ยเข้ากับใบหน้าเราเนี่ยหน้าเรามันจะดูแบบสดใสมากๆเลยค่ะ ดู bright แล้วก็พวกริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำต่างๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันสีไหนที่ไม่เข้ากับหน้าเราเนี่ยพอนำมาทาบแล้วเนี่ยหน้าเราก็จะดูหมองค่ะ แล้วก็พวกรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าริ้วรอยอะไรเงี้ยก็จะดูชัดเจนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะก็สำหรับสีแรกที่เราทาบอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นสี Salmon Pink นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันก่อนนะคะ ก็สำหรับสี Salmon Pink เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะจำหน้าเราไว้นะคะว่าสีหน้าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ต่อไปเราก็มาดูกันที่สีต่อไปบ้างนะคะสำหรับสีต่อไปเนี่ยจะเป็นสีโทน Rose Pink นะคะ ค่ะก็เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะสลับสีให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างไงบ้างค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปกันบ้างนะคะ ก็สำหรับสีต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสีพีชนี้ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Fuchsia Pink ตัวนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับสีสีเมื่อกี้ก็จะเป็นโทนสีในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็คือ spring summer autumn แล้วก็ winter นั่นเองค่ะ สีแรกที่เราเทียบบนหน้าเนี่ยจะเป็นสี Salmon Pink ใช่ไหมคะ ซึ่งสีนี้จะอยู่ในกลุ่มของ spring นะคะ แล้วก็สีที่สองเนี่ยจะเป็นสีโทน Rose Pink ที่เราเทียบบนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีที่อยู่ในโทน summer ค่ะ แล้วก็สีที่สามสีโทนพีชเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม autumn ค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายสี Fuchsia Pink เนี่ยจะอยู่ในโทน winter ค่ะ ซึ่งผลที่เราได้เลยก็คือสีที่หนึ่งกับสีที่สามเนี่ยเมื่อนำมาทาบกับหน้าเราแล้วเนี่ยก็ทำให้หน้าของเราดู bright ขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าสีที่สองกับสีที่สี่เนี่ยเมื่อนำมาเทียบแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้ามันดูหมองลงใช่ไหมคะ ซึ่งผลนี้เนี่ยก็คือเพราะว่าเราเนี่ยเป็น yellow base นั่นเองค่ะ คือจะไม่เหมาะกับสีโทน blue base เพราะฉะนั้นเนี่ยสีโทนเอ่อ summer กับ winter ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าสรุปกันอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยคนที่เป็น spring เนี่ยก็จะเหมาะกับโทนสี Salmon Pink แบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่เป็น autumn เนี่ยก็จะเหมาะกับสีโทนพีชแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็น summer ก็จะเหมาะกับโทนสี rose pink แบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายคนที่อยู่ในกลุ่ม winter ก็จะเหมาะกับโทนสีแบบ fuchsia pink แบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราเป็น yellow base ก็คือจะเหมาะกับโทนสีสองสีนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า เราอยากจะมาทราบกันต่อว่าเราเนี่ยจะเป็น spring หรือว่า autumn กันแน่ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คกันต่อจากนี้นะคะ ค่ะเนื่องจากว่าเป็นการมองผ่านกล้องก็เลยอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าเมื่อเรามาเทียบกันแล้วเนี่ยโทนสีระหว่างสีโทน salmon pink กับโทนพีแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าสีโทน salmon pink เนี่ยจะทำให้หน้าเราดู bright กว่านิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้โทนสีนี้ไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับสีที่แบบทำให้หน้าเรา bright ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสี salmon pink นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเช็ค personal color เนี่ยจริงๆไม่ได้เช็คแค่แบบสองสีนี้เท่านั้นนะคะ จริงๆจำเป็นที่จะต้องเช็คโทนสีอื่นๆด้วย ก็เดี๋ยวจะมาลองโทนสีอื่นๆให้เพื่อนดูกันอีกสักสีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนเห็นกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็สำหรับโทนสีที่สองที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีเหลืองนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราเป็น yellow base เพราะฉะนั้นเราจะขอหยิบมาแค่ yellow base ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้แนะนำ blue base อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สำหรับสีที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นโทน spring แล้วก็ autumn นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราเนี่ยจะเป็นฝั่งไหนกันค่ะ ค่ะก็สำหรับสีเหลืองแรกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองแบบที่สดใสมากๆเลยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสีเหลืองทานตะวันนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับสีเหลืองถัดไปนะก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมคะ เราคิดว่าสีนี้เนี่ยเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ เห็นชัดเจนกว่าสีชมพูเมื่อกี้นี้อีกค่ะ ก็คือสีเหลืองที่เป็นสีเหลืองแบบสดใสนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราดู bright มากๆเลยค่ะ ในขณะที่สีเหลืองมัสตาร์ดนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าทำให้หน้าดูหมองนะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยสีนี้จะทำให้หน้าเราดู bright กว่าแบบดูสุขภาพดีค่ะ ส่วนสีนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราดูแบบเออ calm down ลงนิดนึงอาจจะไม่ได้ดูแบบ bright มากขนาดนั้นค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ สีนี้จะเป็นสีโทน spring ค่ะ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีโทน autumn ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราอยู่ในกลุ่มของ spring นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยู่กลุ่ม spring เนี่ยก็จะเหมาะกับโทนสีเหลืองที่ดูสดใสแบบนี้ค่ะ คือสีเหลืองแบบทานตะวัน ก็จะเหมาะกับโทนสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ คนที่เป็น autumn เนี่ยก็จะเหมาะกับสีเหลืองโทนมัสตาร์ดแบบนี้นะคะ คือจะมีความแบบตุ่นๆขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ส่วนอีกสองกลุ่มนั่นก็คือ winter แล้วก็ summer จะเหมาะกับสองโทนสีนี้นะคะ ก็สำหรับ summer จะเหมาะกับโทนสีเหลืองแบบนี้ค่ะ จะเป็นสีโทนเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่ม winter จะเหมาะกับสีโทนเหลืองแบบนี้ค่ะ เป็นสีโทนเหลืองเลมอนค่ะ ค่ะก็ทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นการเช็คด้วยเดฟผ้าแบบง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งสีเราแนะนำมากที่สุดเลยก็คือสีชมพูนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีที่เห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็แบบใช้ง่ายมากๆค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเช็คแล้วยังไม่ชัดเจนก็จะแนะนำให้ นำสีอื่นเนี่ยมาเช็คเพิ่มเติมนะคะ ก็สำหรับการเช็คแบบละเอียดขั้นแบบลึกอะไรเงี้ย ก็ถ้าเพื่อนสนใจอยากจะให้คอมเมนต์ทิ้งไว้กันนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนสนใจทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ ถ้ามีคนสนใจเยอะเราก็จะมาต่อยอดแนะนำให้มันลึกขึ้นไปอีกค่ะ ก็สำหรับการเช็คด้วยเดรสผ้าแบบง่ายๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวิธีเช็คด้วยเดรสผ้า จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะมองยากนิดนึงค่ะ ก็แนะนำว่าเออให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยดูอีกทีนึงก็จะดีนะคะ อย่างเช่นตอนที่เราทาบแล้วเนี่ยก็ให้มีแบบมีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาช่วยดูว่าเออสีไหนที่แบบพอทาบกับเราแล้วเนี่ยมันเหมาะกับตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าดูด้วยตัวเองเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าโอนเอียงไปทางสีที่ตัวเองชอบนิดนึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในการที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยดูเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมองอย่างเป็นกลางมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าอยากจะตรวจเช็คเองที่บ้านเนี่ยก็หาอีกสักคนหนึ่งมาช่วยดูนะคะ ว่าสีไหนเนี่ยทาบแล้วแบบหน้าดูสว่างอะไรเงี้ยก็จะทำให้แบบสามารถตรวจเช็คได้แบบชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้มันมีข้อมูลแบบมากมายเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะทราบข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้เนี่ยก็อยากจะให้คอมเมนต์บอกกันนะคะ เราจะได้แบบมาทำคลิปแบบซีรีส์นี้กันอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็จะแบบแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยชมกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเกี่ยวกับศาสตร์ Personal Color กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แนะนำถึงวิธีการตรวจเช็คกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคราวหน้าเราจะมาแนะนำเครื่องสำอาง แล้วก็สีเมคอัพรวมไปถึงสีเสื้อผ้าที่เหมาะกับคนแต่ละกลุ่มเนี่ยให้เพื่อนชมกันค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้แล้วแบบสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เราจะมาตอบให้อย่างแน่นอนค่ะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็ไม่น้อยนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย